สวัสดีครับ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ The Art ในถกหนังหลังดูและวันนี้ผมจะมารีวิวหนังใหม่จากโรงภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Dune และหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับมากฝีมืออย่าง Denis Villeneuve ที่เคยฝากผลงานไว้ใน Blade Runner 2049 และ Arrival เรื่องราวใน Dune นะครับก็จะเป็นเรื่องราวในอนาคตอันไกลโพ้นนะครับก็จะมีจักรวรรดิปกครองหมู่ดาวต่างๆในกาแล็กซี่ให้อารมณ์คล้ายๆกับดูหนัง Star Wars นั่นแหละครับผมแต่ว่าแต่ละดวงดาวก็จะปกครองไปตามแต่ละตระกูลที่ได้รับมอบหมายจากคำสั่งทางจักรวรรดินะครับผมซึ่งอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยทางจักรวรรดิได้มอบหมายคำสั่งให้ตระกูลอาเทรดิสเนี่ยไปตั้งหัวเมืองที่ดาวอาราคิสนะครับผมซึ่งดาวอาราคิสเนี่ยเป็นแหล่งของแร่ธาตุที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับที่มีชื่อว่า spice นะครับด้วยความที่ดาวอาราคิสเนี่ยเป็นแหล่งทำเงินมหาศาลก็จะทำให้หลากหลายตระกูลเนี่ยจ้องที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากดวงดาวแห่งนี้นะครับและเมื่อครอบครัวอาเทรดิสเข้าไปตั้งหัวเมืองที่ดวงดาวแห่งนี้ก็ทำให้เกิดข้อพิพาทหลาย ๆ อย่างจากต่างตระกูลที่จะเข้ามายึดครองดวงดาวนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้เกิดศึกชิงดวงดาวรวมไปถึงการชิงพื้นที่จากเผ่าพื้นเมืองเฟรเมนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและเรื่องราวจะจบลงยังไงตระกูลอาเทรดิสจะมีชะตากรรมยังไงในดวงดาวแห่งนี้ก็ต้องไปติดตามชมได้ใน Dune ในโรงภาพยนตร์นะครับผม ถ้าจะให้ผมนิยามคำว่า Dune เนี่ยอย่างที่พูดไปนะครับผมรู้สึกว่า Dune เนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็น Star Wars ที่ดูแล้วมีความลึกกว่าในแง่ของความเป็นเนื้อหาไซไฟมิติตัวละครการเล่าเรื่องเนื้อเรื่องต่างๆมีความลึกตื้นหนาบางที่ค่อนข้างมีหลาย layer มากๆนะครับผมและผมรู้สึกว่าการสร้างเผ่าแต่ละเผ่าที่เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าทำได้ค่อนข้างถึงมากทำให้เห็นถึงความแตกต่างทั้งชาติพันธุ์และความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมด้วยนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่ให้ความรู้สึกเหมือน Star Wars ถึงแม้ว่า Star Wars จะมีความแฟนตาซีทางด้านเชื้อชาติชาติพันธุ์เนี่ยให้ความแฟนตาซีที่สูงมากกว่าเรื่อง Dune เป็นอย่างมากแต่ผมยังรู้สึกว่าทางด้านวัฒนธรรมที่เราได้เห็นผ่านทาง Star Wars เนี่ยมันยังมีจุดร่วมที่ยังไม่ได้รู้สึกว่าเกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนเหมือนที่เราได้เห็นในหนังเรื่อง Dune นะครับซึ่ง Dune มันทำให้เราเกิดความรู้สึกเหมือน culture shock ที่เราได้ไปเห็นวัฒนธรรมใหม่ๆผ่านการเล่าเรื่องในหนังเรื่องนี้ได้อย่างเฉียบคมและทำออกมาได้ดีมากๆและต้องบอกก่อนเลยนะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็น แฟนคลับที่ค่อนข้างชื่นชอบผลงานของ Denis Villeneuve เป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า Denis Villeneuve ได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แกเปิดหัวแฟรนไชส์เปิดหัวหนังภาคต่อมาด้วยตัวเองนะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นแกทำหนังแนวนี้มาก่อนแกอาจจะเคยทำหนังภาคต่ออย่างเช่นเรื่อง Blade Runner 2049 นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าในภาคต้นฉบับเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นและจุดจบไปแล้วและการทำ Blade Runner 2049 มันก็เป็นการสานต่อที่มีจุดจบในตัวเดียวกันแต่สำหรับ Dune เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นแฟรนไชส์ที่ยังต้องพึ่งพาภาคต่อนะครับทำให้เราได้เห็นการเล่าเรื่องที่แตกต่างไป จากหนังเรื่องอื่นๆของน้า Denis Villeneuve ค่อนข้างมากนะครับผมก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับในแฟรนไชส์ Dune ว่าจะมีจุดจบและมีการเล่าเรื่องยังไงในภาคต่อๆไปก็ต้องรอเอาใจช่วยใน Dune ภาค 2 กันด้วยนะครับโอเคครับมาพูดถึงส่วนที่หนังทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม อย่างที่รู้ๆกันนะผมว่าหนังไซไฟของ Denis Villeneuve เนี่ย ทุกเรื่องจุดเด่นจุดแข็งของหนังก็คือ งานภาพนะครับผมดนตรีประกอบแล้วก็บรรยากาศที่หนังสร้างขึ้นนะครับผม และในทุกๆเรื่องเนี่ยงานภาพที่จะสวยเป็นพิเศษมากๆนั่นก็คือท้องฟ้าและก้อนเมฆในหนังต่างๆอย่างเช่นเรื่อง Arrival Blade Runner หรือในหนังเรื่องดูนนี้เองเนี่ย ก้อนเมฆในหนังไซไฟของนาวินเนิฟนี่มันสวยทุกเรื่องจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู แต่ในส่วนของดนตรีประกอบในหนังเรื่องนี้ผมยังรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ Impact เท่ากับหนังไซไฟเรื่องอื่นๆอาจจะมีความแบบซ้ำไปซ้ำมาธีมคล้ายๆกันมันอาจจะไม่ได้ส่งผลต่ออารมณ์ร่วมขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้าให้พูดถึงความยิ่งใหญ่ของสกอร์ของหนังเนี่ยทำได้ดีมากๆ sound design ต่างๆนะครับผมที่ประกอบเข้ากับภาพการต่อสู้หรืออะไรต่างๆเครื่องยนต์เรื่องยานอวกาศอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้โดดเด่นและมีสไตล์จริงๆนะครับผม และจุดแข็งอีกอย่างของหนังเรื่องนี้ก็คือการแสดงนะครับผมรู้สึกว่านักแสดงทุกคนถ่ายทอดบทบาทและทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆทุกคนเนี่ยรับบทเป็นตัวละครนั้นจริงๆนะครับผมรวมไปถึงเซนดายาโดยในหนังเรื่องนี้ถึงจะออกมาไม่เยอะนะครับผมแต่เฉิดฉายมากกว่าหนังอื่นๆที่ผมเคยได้ดูเซนดายาแสดงมาเลยนะครับผมไม่รู้ว่าใครมีความรู้สึกนี้เหมือนกันกับผมบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนการเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็น slow burn ที่หนักมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมต้องอาศัยการเร่งรอบที่ค่อนข้างนานเพราะว่าผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีข้อมูลมหาศาลมากๆนะครับผมทำให้การเล่าเรื่องในช่วงต้นเนี่ยถ้าใครไม่อินใครรับข้อมูลไม่ไหวอาจจะตกรถไปแล้วก็ทำให้ความอินไปไม่ถึงการบิ้วในช่วงกลางไปถึงช่วงท้ายของหนังได้นะครับผมรู้สึกว่าด้วยความที่หนังมันสเกลค่อนข้างใหญ่มีหลายตระกูลมีหลายเผ่าพันธุ์มีหลายดาวเรื่องราวของจักรวรรดิและความสามารถของแต่ละเผ่าพันธุ์ของแต่ละสำนักเนี่ยมันเยอะมากจริงๆซึ่งทำให้หนังเร่งเครื่องไม่ได้เลยในช่วงแรกทำให้ต้องบิ้วเร่งรอบมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเพิ่งจะมาพีคเอาช่วงกลางๆไปจนถึงช่วงหลังนะครับผมซึ่งผมรู้สึกค่อนข้างเป็นห่วงนะครับถ้าใครเป็นคอหนัง casual อาจจะไม่ได้ถูกใจกับการเล่าเรื่องในวิธีนี้ สักเท่าไหร่นะครับผมด้วยความที่เป็น hard sci-fi สไตล์ Denis Villeneuve ด้วยนะครับผมแกจะไม่ค่อยเร่งอะไรแล้วแกจะไม่เล่าซ้ำในส่วนที่แกเล่าไปแล้วซึ่งในส่วนนี้ผมรู้สึกว่าจะไม่เป็นมิตรกับแฟนหนัง casual ที่เอาแต่ความเป็นบันเทิงความสนุกเข้าว่านะครับผมเรื่องนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับผมในส่วนนี้และอย่างที่ผมพูดไปในตอนต้นนะครับผมด้วยความที่หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ต้องพึ่งพาอาศัยการเล่าเรื่องของภาคต่อด้วยนะครับผมทำให้หนังมันไม่จบในตอนครับผมแต่ว่าเส้นเรื่องหลักของ Paul Atreides เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นเข้าไปสู่ภาคต่อไปได้ค่อนข้างสวยงามนะครับผมแต่การหยอดส่วนอื่นๆของแต่ละตัวละครในแต่ละมุมของจักรวรรดิของเนื้อเรื่องของการปกครองการเมืองอะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนการหยอดเมล็ดพันธุ์ซึ่งมันยังไม่ได้เติบโตขึ้นในภาคนี้นะครับผมอาจจะต้องรอในภาคต่อไปก็ต้องติดตามชมจริงๆนะครับผมถ้าใครหวังที่จะได้เห็นงาน Denis Villeneuve เหมือนในเรื่องอื่นที่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบอาจจะผิดหวังในหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นหนังที่อาศัยภาคต่อจริงๆนะครับผมแต่ในส่วนการเริ่มต้นของตัวละคร Paul Atreides เนี่ยผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีใช้ได้นะครับผม โดยรวมนะครับผมหนังเรื่อง Dune เนี่ยมีจุดแข็งในความเป็น hard sci-fi สไตล์ Denis Villeneuve มีการ create งานภาพที่ลงตัวและมีสไตล์โดดเด่นเช่นเคยนะครับผมดนตรีประกอบยิ่งใหญ่บรรยากาศของหนังทำออกมาได้อินมากๆแล้วก็การสร้างตัวละครสร้างเผ่าพันธุ์สร้าง element ต่างๆในความเป็นหนังจักรวาลไซไฟเนี่ยทำออกมาได้ดีจริงๆและส่วนที่ผมพูดไปนะครับความแตกต่างของแต่ละชาติพันธุ์แต่ละเผ่าที่ถูกนำเสนอในหนังเรื่องเนี้ยมันดีมากลึกมากจริงๆมันทำให้เหมือนกับการที่เราได้ไปท่องเที่ยวในต่างแดนและเกิดความ culture shock ไม่เข้าใจในวัฒนธรรมนั้นๆมันทำให้เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้และผมรู้สึกว่าเป็นส่วนที่เจ๋งมากๆที่ไม่ได้เห็นในหนังไซไฟเรื่องอื่นๆเลยนะครับผมแต่จุดที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงจุดที่ยังต้องพึ่งพาอาศัย element ในภาค2เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังเป็นจุดที่ยังเหนี่ยวรั้งไม่ให้ภาคแรกยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับผมก็ต้องรอไปตามชมกันต่อไปนะครับในภาคที่2ว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นยังไงและเมล็ดพันธุ์ที่หย่อนไว้ในภาคที่1เนี่ยจะงอกงามออกมาเป็นยังไงในภาคต่อๆไปก็ต้องไปติดตามชมกันได้นะครับผม สำหรับดูนะครับผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไว้ที่8เต็ม10ครับผม และที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมเพียงคนเดียวนะครับที่มีต่อหนังเรื่องนี้ถ้าใครดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมา คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับชอบไม่ชอบตรงไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมถ้า อยากสนับสนุนก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมอยากให้กำลังใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องอาแหร๋ง Channel ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผม ดีอาร์ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม Peace.